เปล่านี่ก็คือบรรยากาศการขายหยกเลยครับยืนริมถนนแบบนี้เลย แต่ผมขอย้ำหน่อยนะครับว่าถ้าคุณต่อแล้วต้องซื้อ อย่างเช่นเขาเปิดมาเม็ดหนึ่งหมื่น บาท แล้วคุณไปต่อเขา ห้าพัน บาท ถ้าเขาเกิดให้คุณคุณต้องซื้อนะครับ นี่เป็นมารยาทในการซื้อขายหยกของทุกที่เลย ถ้าคุณดูแล้วไม่ชอบก็ปฏิเสธเขาไปเลยครับ ไม่ต้องเกรงใจ อย่างเม็ดที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้สวยมากครับ แต่ว่าดูจากแสงไฟหน้าตู้ ซึ่งผมขอบอกเลยนะครับว่าถ้าจะซื้อหยกให้ดูจากแสงธรรมชาติ ผมก็เลยชวนเขาออกไปข้างนอกครับ ไปดูแสงธรรมชาติกัน
เท่าไหร่นะครับ
หนึ่งแสน
หนึ่งแสน
โอ้แม่สาวน้อยหยกชุดนี้หนึ่งแสนบาท เป็นคุณคุณจะซื้อไหมครับ บอกผมหน่อยแต่ผมมองแล้วว่าไม่ผ่านครับชุดนี้ ส่วนบางคนอาจจะสงสัยว่าแล้วคนเดินพลอยเหล่านี้เขาจะขายของปลอมให้เราหรือเปล่าครับ <laughs> ผมขอใช้คำว่าส่วนใหญ่แล้วจะขายของแท้ เพราะว่าถ้าใครขายของปลอมบอกเลยว่าอยู่ยากแน่นอนครับ แต่ต่อให้จะเป็นของแท้แต่ถ้าคุณอ่านของไม่เป็นดูของไม่ขาดนะครับ บอกเลยว่าคุณจะเสียเปรียบอย่างแน่นอน มาครับหลายคนอาจจะสงสัยแล้วว่าผมมาซื้อหยกอะไรมาบ้างมาดูกันเลย
เท่าไหร่นะครับ
เจ็ดพัน